หวังว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนไปกับการแต่งตั้งประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ คือ แนวคิดและหลักการของอาจารย์พันศักดิ์ วิญญรัตน์ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคนที่อยู่ในแวดวงการเมือง มานานเนี่ยก็คงจะทราบ กันดี ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงเป็นที่ปรึกษา ระดับของอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชายชุนวัน มาถึงยุคของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหลายคนตอนนั้นก็ไม่ทราบว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคุณทักษิณหนึ่งใน เบื้องหลังคุณทักษิณจริงๆซึ่งเป็น the brains behind คุณทักษิณก็คือดร.พันศักดิ์ วิญญรัตน์ ผมได้เคยสัมภาษณ์อาจารย์พันศักดิ์ วิญญรัตน์ ในอดีตครั้งหรือสองครั้ง บางครั้งสิ่งที่อาจารย์พันศักดิ์พูดนั้นก็คือเลยหัวเกินหัวผมฟังไม่รู้เรื่อง นะฮะแล้วฟังเรื่องไม่ใช่ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดนั้นไม่รู้เรื่องนะอาจารย์พูดรู้เรื่องแต่ว่าผมฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่อาจารย์พันศักดิ์จะแนะนำรัฐบาลนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ตำแหน่งนี้สำคัญเพราะว่าเป็นตำแหน่งเดิมที่คุณพันศักดิ์เคยมีในสมัยของคุณทักษิณ และเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจหน้าที่ให้คำปรึกษาและเสนอความเห็นต่อนายกเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อให้นำนโยบายไปปฏิบัติด้านเศรษฐกิจการศึกษาสาธารณสุขสังคมวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการต่างประเทศการปฏิรูปกฎหมายเพื่อการพัฒนาและการบริหารงานยุติธรรมให้เกิดประสิทธิภาพพูดง่ายๆเป็นอย่างที่มติชนพาดหัวข่าว คุมเบ็ดเสร็จ เป็นที่ปรึกษาทุกเรื่อง นี่เป็น strategic shift นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ จากพิราบเป็นเหยี่ยว หรืออย่างน้อยนั่นคือความหวังลึกๆในจิตใจของผม พักกันสักครู่ครับช่วงหน้า Daily Quote ครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า